หมอปลายเตือนภัยเรื่องเขื่อน พีททองเจือลั่นเขื่อนแตกน่ากลัวกว่าภัยธรรมชาติแนะวิธีทำให้ทุเลาเบาลงได้ หมอปลายพลายกระซิบเล่าถึงเสียงเตือนภัยเรื่องเขื่อน พีททองเจือลั่นเขื่อนแตกน่ากลัวกว่าภัยธรรมชาติหมอปลายเสริมเพิ่มพลังให้พระนเรศวรและกองทัพเพื่อให้เหตุตรงนั้นชะลอพร้อมแนะวิธีทำให้เหตุทุเลาเบาบางลงได้ ได้รับเชิญมาพูดคุยในรายการอีกครั้งสำหรับหมอปลายพลายกระซิบในรายการ iknowyouknow ทางช่อง YouTube ทองเจือของพีททองเจือ รายการที่พูดถึงมนุษย์ต่างดาวเรื่องราวลี้ลับทั้งในโลกและนอกโลก ใน EP หมอปลายนี้ท้ายรายการพีทได้เชิญต้องคาราเมล มาร่วมพูดคุยเรื่องพีระมิด เพื่อเสริมเรื่องราวที่หมอปลายได้เล่าไว้ แต่แล้วอยู่ๆหมอปลายก็ได้เปลี่ยนเรื่องพูด ด้วยเผยว่ามีเสียงมาบอกกับตนให้คุยกับต้องคาราเมลเรื่องเขื่อนหมอปลายได้บอกว่า มีเสียงบอกว่าคุยกับเขาเรื่องเขื่อนหน่อยสิเขาลิงก์กับเรื่องเขื่อนได้ โดยต้องคาราเมลได้บอกว่า มีน้องคนหนึ่งในกลุ่มทักผมมาเขาบอกว่าพี่ต้องหนูกลัวเรื่องเขื่อน แล้วนี่หมอปลายก็ได้ทักขึ้นมาอีกก็คือสมมุติถ้าหลังจากนี้มันมีรอยแยกเกิดขึ้นอีกหรือมีการเคลื่อนไหวอย่างที่หมอปลายได้บอก เดี๋ยวคราวนี้เขื่อนมันอาจจะมีปัญหาได้
มีเสียงว่าคุยเรื่องเขื่อนดิเพราะว่าก็ลิงก์เรื่องเขื่อนได้
จริงๆมีคนลิงก์เข้ามาที่ผมคนหนึ่ง
อืม
เป็นน้องคนหนึ่งในกลุ่มด้วยกันนะครับพี่ชายเพิ่งฝันเมื่อไม่กี่วันบอกว่าพี่ต้องหนูกลัวเรื่องเขื่อนแล้วเขาก็ทักขึ้นมา
พีททองเจือบอกว่า บอกเลยนะ สำหรับผมเขื่อนน่ากลัวกว่าทะเลอีกมาก ทะเลเขาถอยร่นแต่เขื่อนเขาบุกเข้ามาหาเมือง
บอกเลยนะ
ค่ะ
สำหรับผมอ่ะเขื่อนน่ากลัวกว่าทะเลอีก
จริง
ครับ
น่ากลัวกว่าทะเลอีกมาก ทะเลอ่ะเราถอยร่น
ค่ะ
แต่เขื่อนอ่ะเขาบุกเข้ามาหาเมือง
หมอปลายได้พูดต่อว่าจริงค่ะปลายไปเขื่อนมาล่าสุดปลายเข้าใจอารยธรรมโบราณจากเขื่อนนั้น คือเขื่อนเชี่ยวหลาน ปลายไปเพราะว่าจะไปทำพิธีเกี่ยวกับโนรา ท่านก็สื่อสารเหมือนล่อให้เราไปตรงนั้น เพราะปลายจะไม่ไปเขื่อนเลยปลายกลัวเขื่อนเป็นสิ่งที่ปฏิญาณกับตัวเองว่า จังหวัดกอไก่จะไม่ไปเด็ดขาด เขื่อนใดๆก็ตามจะไม่ไปเด็ดขาดยิ่งทางใต้และมีภูเขาจะไม่ไปเด็ดขาดฉันจะไม่ลงไปที่นั่นเด็ดขาดรู้สึกว่ามันพร้อมที่จะโดนดึงอยู่ตลอดเวลา
หนูไปเขื่อนล่าสุดอะ หนูเข้าใจคำว่าอารยธรรมโบราณจากเขื่อนนั้นคือเขื่อนเชี่ยวหลานคือเขาตอนที่นั่งเรือไปอะค่ะก็คือไปจะไปทำพิธีที่เป็นพิธีเกี่ยวกับโนราท่านก็สื่อสารแค่เหมือนล่อให้เราไปอะ
ล่อให้เราไป
ล่อให้ไป <laughs> เพราะไปจะไม่ไปเขื่อนคือ
ศัพท์ต่างดาวเขาจะเรียกศัพท์ของ
กลัวเขื่อนมาก
KKL เขาจะเรียกว่ารับลวงพลาง
ค่ะ รับลวงพลางเนี่ย
เขา จะรับเขาจะลวงเราไปเขาจะพลางเพื่อที่ให้เราไปอยู่ในเหตุการณ์แล้วยังไงต่อ
ค่ะ พอไปถึงปุ๊บก่อนไปตอนลงเรือไปก็คือกลัวแล้วก็จะแบบว่าคือเป็นสิ่งที่ค่อนข้างปฏิญาณกับตัวเองว่าจังหวัดกอไก่ ไม่ไปเด็ดขาดเขื่อนอื่นไม่ไปเด็ดขาดยิ่งทางใต้แล้วมีเขายิ่งเขาสกไม่ไปฉันจะไม่ลงที่นั่นเด็ดขาดเพราะมีความรู้สึกว่ามันพร้อมที่จะโดนดึงตลอดเวลา
พีททองเจือได้พูดเสริมว่า ผมก็รู้สึกแบบเดียวกันเพราะพื้นที่ในลักษณะนั้นมันรอคอยที่จะเกิดเหตุ
ผมรู้สึกแบบเดียวกันว่าพื้นที่ลักษณะนั้นเนี่ยมันรอคอยที่จะเกิดเหตุ
ค่ะ
หมอปลายได้พูดต่อว่า ใช่ค่ะตรงนั้นมันเหมือนมีหลายจิตวิญญาณ พอเข้าไปปุ๊บที่เมฆเหมือนมีเสียงผู้ชายเขาพูดว่าที่นี่คนตายเยอะนะ ปลายก็เริ่มมองซ้ายมองขวาแล้วว่าพูดทำไม จากนั้นปลายก็พยายามมองหาว่าเสียงนั้นมาจากทางไหน ปรากฏว่า เสียงของเขาอยู่บนท้องฟ้าเมฆเป็นตาเลยมีผมฟูๆรู้เลยว่าเป็นผู้ชาย ปลายก็บอกกับเขาว่าต้อนรับหนูนะ อย่าให้หนูเป็นอะไร หนูต้องมาทำงานอยู่ที่นี่5 วัน แล้วเขาก็หายไป พอลงแพปุ๊บ ปลายก็เอารูปที่ปลายถ่ายท้องฟ้าตอนนั้นไปให้เจ้าของแพดู เจ้าของแพก็ลากปลายเข้าไปดูรูปรูปหนึ่งคือใช่เลย พ่อตาจงโดง เขาคือเจ้าที่ที่นั่นแต่ใหญ่กว่าเจ้าที่เขื่อนที่ปลายเคยไปสัมผัสมา เขาใหญ่ชนิดที่เหมือนมีเมืองยักษ์อยู่ข้างล่าง ตอนขากลับท่านก็ชี้ให้ดูว่า ตรงนั้นมียักษ์อยู่นะ แล้วข้างล่างมันก็มีเสาใหญ่ๆคล้ายกับเสาโรมันอยู่ข้างใต้นะ
ใช่อะแล้วเหมือนเขาแบบมันมีหลายจิตหลายวิญญาณพอเข้าไปปุ๊บเนี่ยที่เมฆอะค่ะเหมือนมีเสียงผู้ชายอะ
ครับ ครับ
เขาพูดว่าที่เนี่ยคนตายเยอะนะ
เอ้า
ไปก็เริ่มมองซ้ายมองขวาแล้วพูดทำไม
เออ
พูดทำไมเสร็จแล้วไปก็ พยายามหาว่าเสียงมาทางไหนเสียงเขาอยู่บนฟ้าเมฆเนี่ยเป็นตาเลยค่ะแล้วก็มีผมฟูฟูรู้เลยว่าเป็นผู้ชายแล้วก็บอกว่าต้อนรับหนูนะอย่าให้หนูเป็นอะไรเพราะหนูต้องมาทำงานอยู่ที่เนี่ย5 วัน ก็ไปเขาก็หายไปพอลงแพปุ๊บไปก็เดินเอารูปที่ไปถ่ายเนี่ยยังมีในโทรศัพท์เลยไปให้เจ้าของแพดูเจ้าของแพลากเข้าไปรูปนี้ คือใช่เลยคือพ่อตาจงดง
คือ พ่อตาจง
พ่อตาจงดงเป็นพ่อตาที่เหมือนเป็นเจ้าที่แต่เขาใหญ่กว่าเจ้าที่
ครับ
แล้วเขาใหญ่ทั้งหมดใหญ่กว่าเจ้าที่เขื่อนปกติที่ไปเคยไปสัมผัสมา
โอ้โห
แล้วเขาใหญ่ชนิดที่แบบว่าเป็นลักษณะเหมือนมีเมืองยักษ์อยู่ข้างล่างแล้วก็คือแบบว่าตอนขากลับอ่ะท่านก็ชี้ว่าเนี่ย เขาเนี้ยมียักษ์อยู่นะเขาเนี้ยมีอันนี้อยู่นะแล้วข้างล่างมันเป็นเสาคล้ายๆเสาใหญ่ๆเหมือนเสาโรมันอยู่แถวนี้นะ
พีททองเจือได้พูดเสริมว่า ถ้าเป็นเสาโรมันก็เป็นเสาพีระมิด
เอ้าก็เสาเหมือนใต้พีระมิดเลยดิ
ตรงนี้เรือล่มนะ
หมอปลายได้พูดต่อว่ามีทั้งล้มมีทั้งตั้ง มีหินใต้เขื่อนเต็มเลย คือน้ำมันมาเราก็ยังเก็บกันอยู่ไว้ข้างล่างนะ ปลายก็ไม่เคยเจอแบบที่เขามาให้เห็นและชี้ให้ดูขนาดนี้
มีทั้งล้มมีทั้งตั้งแล้วเป็นหินแบบเป็นหินเนื้อสีประมาณนี้ค่ะอยู่ข้างใต้เขื่อนอ่ะคือเต็มเลยแล้วท่านบอกว่าคือน้ำมันมาแต่เราอ่ะก็ยังเก็บกันอยู่ไว้ข้างล่างนะไม่เคยเจอที่แบบว่าเขามาให้เห็นแล้วเขาชี้ขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
พีททองเจือได้กล่าวเสริมว่า ผู้ฝึกปฏิบัติจนสามารถมองเห็นสิ่งลี้ลับได้เช่นกันแต่อยากมีพลังมองเห็นได้ลึกเหมือนหมอปลาย พร้อมกับแนะวิธีช่วยชะลอภัยพิบัติให้ทุเลาเบาบางจากหนักให้เป็นเบา พีทบอกว่า การบ้านสำหรับผมคือผมต้องไปฝึกยังไงให้ตามหมอปลายให้ทัน ตัวผมเห็นภาพตามที่หมอปลายเล่าแต่ผมยังเข้าไปลึกแบบหมอปลายไม่ได้
การบ้านสำหรับผมคือ ผมต้องไปฝึกตัวเองอย่างไร ให้ตามหมอปลายให้ทันในเรื่องของ ใช่ใช่เพราะว่า ตอนนี้มันเหมือน เราเห็นภาพตามที่หมอปลายเล่า
ค่ะ
แต่เราเข้าไปลึกกว่านั้นไม่ได้
อืม
หมอปลายกล่าวว่า พี่พีทต้องไปหาหินมาเสริมพลัง ความถี่จากคลื่นในตัวพี่พีทจะครบแล้วขาดแต่หิน แต่ก็ต้องระวังจะเอาหินผิดอันมาก็ต้องเลือกให้ถูก พี่พีทปฏิเสธหินไม่ได้ยังไงก็ต้องมี พี่ก็ต้องเริ่มมีหินเข้ามาแล้วเหมือนกันใช่ไหมเหมือนเริ่มมีหินอุกกาบาตเข้ามาหา
พี่พีขาดหินพี่พีต้องหาหินต้องสะสมหินต้องเจอหินที่ใช่แล้วได้พลังจากหินเพราะความถี่จากคลื่นอะเกือบครบแล้วแต่ขาดหิน
ต้องคาราเมลพูดเสริมว่าเพิ่งไปจับหินอุกกาบาตมาไม่กี่วันนี้เองอยู่ดีๆเขาก็ให้ไปรับและพาหินไปเดินทางหน่อยอยู่ดีๆก็ได้มาเจออะไรแบบนี้ เป็นอุกกาบาตที่ส่งต่อมาจากอเมริกา
แต่หมอปลายก็บอกว่าระวังใช้เอาหินผิดอันมา
ใช่ก็ต้องเลือกให้ถูก
ไม่ก็ยังถามหมอปลายเลยงั้นผมปฏิเสธหินได้ไหมเพราะเราก็ไม่อยากเสี่ยง
ไม่ได้ก็ต้องมีเนาะพี่ก็เริ่มมีหินเข้ามาใช่ไหมก็พวกหินอุกกาบาตอะไรต่ออะไรมันเริ่มมา
มีไหม
เพิ่งจับหินอุกกาบาตเมื่อไม่กี่วันเองครับ
อืม
ก็มีเขาให้ไปอยู่ดีเขาให้ไปรับเขาให้ไปแบบให้ไปพาไปเดินทางหน่อยอะไรเงี้ยอยู่ดีก็ต้องไปได้ไปเจออะไรเงี้ยครับจากอเมริกาเลยครับส่งกันมา
มันเคยมีกระแสข่าวภายในเรื่องเขื่อนซึ่งมันไม่ไกลกรุงเทพเราเคยได้ยินตรงนั้นถ้าพูดแบบบ้านๆคือตระหนกนะแล้วก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นเพราะว่าเรามองเห็นความเสียหาย
ค่ะ ค่ะ อืม
แต่ ไม่อยากจะเชื่อว่าเราจะได้ยินอีกครั้งหนึ่ง
ใช่
ถึงเรื่องเขื่อนเนี่ยมันฟังดูแบบว่า
ขนมาแล้วซึ่งคนดวงจิตดวงวิญญาณที่รักษาตรงนั้นได้อะคือพระนเรศวรและกองทัพ
สาธุ
ก็คือเราจะต้องไปเพิ่มพลังให้ท่านเพื่อให้เหตุนั้นอะชะลอ
เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมครับ Great Awakening State นี้คือการตื่นรู้ครั้งใหญ่ของมวลมนุษยชาติเนี่ยมันไม่ใช่การตื่นรู้จากการเรียนรู้และการศึกษาการตื่นรู้ตรงนี้พฤติกรรมบางอย่างเราจะต้องปรับเปลี่ยนตัวเองอาทิเช่นเราเคยไปขอต่างๆใดๆเพื่อจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อที่เราสมหวังหรือประสบความสำเร็จหรือ move on ต่อไปด้วยความสันติภาพ
ค่ะ
ตอนนี้สิ่งที่เวลาเราไปเนี่ยก่อนที่เราจะไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆที่ทุกๆองค์ทุกๆใดๆเนี่ยเรามอบผลบุญในสิ่งที่เราพึงปฏิบัติมากลับไปให้ท่านก่อน
ค่ะ
ก่อนที่เราจะรับพลังกลับมาเราส่งพลังกลับไปให้ท่านก่อนเราไม่ต้องคิดว่าเราไม่มีพลัง
อืม
ไม่มากก็น้อยทุกคนมีพลัง
อืม
มาจากความแน่วแน่ในการตั้งจิตที่ระลึกถึงสิ่งที่เราจะมอบให้อันนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญกว่าไปไม่ได้ทุกๆครั้งที่สวดมนต์ก็ส่ง
ค่ะ อืม
ไปทางการสวดมนต์ก็ยังดีโอเคนะครับหมอปลายวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับอนุโมทนาผู้ผลบุญที่พึงปฏิบัติเสมอมาและตลอดมาเพื่อ
ใช่ ขอบคุณค่ะ
คนไทยทุกๆคนแล้วก็มนุษยชาตินะครับ
และสำหรับเรื่องราวที่ได้กล่าวมาข้างต้นทั้งหมดนี้ก็ได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หากท่านผู้ชมท่านไหนมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะคะ และขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังมาจนจบ หากไม่เป็นการเสียเวลาฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานครอบครัวคนอ่านข่าวด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ